กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ มื้อนี้ปู่นาคมาทำพิธีบวงสรวงงานไหว้ครูของอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบ ครับที่วัดบางนางบุญเด้อพี่น้องเด้อ บางขวดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ปู่นาคสิพาพี่น้องป้องปายไปย่างเล่นเลาะวัดจักหน่อยพี่น้อง หลายหม่องหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาตัวเลขเด็ดๆ ไปฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเฮา ซึ่งเพิ่นก็มีต้นตะเคียนใหญ่พี่น้องอยู่ทางใต้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างๆ ปู่นาคสิพาพี่น้องป้องปายเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปู่นาคสิพาไปย่างเลาะวัดเลาะวากันนะพี่น้องเด้อ หาได้ตัวดับตัวดี มาฝากพี่ฝากน้อง เลขฮานอยมื้อนี้พี่น้อง ครับ ย่างมาทางพี้ทางท้ายวัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีศาล ศาลาซื่อตรงพี่น้อง ศาลาซื่อตรงนะพี่น้องเด้อ ครับ อยู่ทางท้ายวัด ปู่นาคก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นนำกันพี่น้อง ว่าถ้าวัดบางนางบุญเฮา มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่น คนบ้านเฮาก็สิเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่พี้จักเขาเจ้าสิเอิ้นหยัง เขาเจ้าบ่มีชื่อไว้เฮา แต่ว่าทางนั้นมีพระแม่โพสพ พระแม่คงคา พระแม่ธรณีพี่น้อง ศาลาซื่อตรงเด้อพี่น้องเด้อ ศาลาซื่อตรง หม่องนี้ก็จะเป็นต้นโพธิ์เก่าโพธิ์แก่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ประจำวัดประจำวาเฮา ซึ่งออกมาทางนอกก็จะเป็นองค์พระปฏิมากร หลวงพ่อพระเจ้าอู่ทองพี่น้อง พร้อมด้วยหลวงปู่ใหญ่เฮา คือท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีพี่น้อง <coughs> หยับมาอีกจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นศาลหลวงปู่โพ ศาลหลวงปู่ร้อยหลักเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ <coughs> ด้วยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งกันแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขดีๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง พาพี่น้องป้องปายย่างเบิ่งรอบต้นโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ต้นโพธิ์ใหญ่ หาเห็นตัวดับตัวดี ถ้าทางหลังนี่ก็สิเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง สิเป็นคลองน้ำแล่นผ่าน จักสิแม่นคลองหยังล่ะ ปู่นาคก็บ่รู้จัก เป็นคลองน้ำ ซึ่งทางหลังต้นโพธิ์ก็จะมีปู่พญานาคเฮาพี่น้อง หลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้หนึ่งเศียร เก้าเศียร เก้าเศียร หนึ่งเศียร งามหลาย งามหลายพี่น้อง ปู่นาคกะมาทำพิธีบวงสรวงอยู่วัดนี่กะ 2 ปีแล้วพี่น้อง กับอาจารย์พยัคฆ์ 2 ปีแล้ว ที่วัดบางนางบุญเนาะพี่น้องเด้อ ที่วัดบางนางบุญพี่น้อง ศาลากว้างใหญ่ไพศาล มื้อนี้ก็สิได้ทำพิธีเบิดมื้อแล้วพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหากำลังหลั่งไหลกันเข้ามา เริ่มต้นพิธีก็สิประมาณ 3 โมงเช้าพี่น้อง <coughs> 3 โมงเช้า 3 โมงเช้าแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องป้องปายมาเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็ย่างอ้อมศาลปู่ย่า ให้เบิ่งอยู่ว่า มีอีหยังแหน่ผิดแปลกแหน่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทั้งต้นโพธิ์ใหญ่พี่น้อง มาก็บ่เคยมาขอเพิ่นจักเทื่อดอกอยู่แถวนี้ก็ได้ ปู่นาคมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวสิไปเอาฮานอยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา ผู้ใดมักเลขฮานอยเด้อพี่น้อง แล้วส่วนเลขใหญ่รอลุ้นหางประทัด วันนี้พี่น้อง <coughs> รอลุ้นหางประทัด เพราะว่าปู่นาคมายามใดบ่เคยพลาดจักเทื่อ น้องกุมารฉัตรชัย กุมารช็อกโลก พี่น้องป้องปายสิฮู้จักอยู่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บางคนก็บ่ ผู้ติดตามใหม่ๆ หากก็ฮู้จักปู่นาคก็คือสิฮู้จักอยู่ดอก 2-3 ปีมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ องค์ปู่องค์ย่าเฮางามหลายพี่น้อง คู่พระคู่บุญบารมี ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา แต่ว่าอยู่นี่บ่จักว่าเขาเจ้าเอิ้นอีหยัง เฮาบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันแม่นตามบุญบ้านเฮาก็ว่า องค์ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ให้พี่ให้น้องได้เห็นนะพี่น้องเนาะ ครับ ขณะนี้เฮาก็มาเบิ่งต้นแม่ตะเคียนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หาแนวทางไปฝากพี่ฝากน้อง ฮานอยมื้อนี้พี่น้อง ฮานอยมื้อนี้พี่น้อง อยู่ที่วัดบางนางบุญเด้อพี่น้องเด้อ วัดบางนางบุญ บางคูวัด ปทุมธานีพี่น้อง <coughs> อันนี้ต้นแม่ตะเคียนใหญ่พี่น้อง เพิ่นเอาต้นตะเคียนมาเฮ็ดเสาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็สิมี โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามหลายชุด ทั้งต้นหมอกต้นไม้ ทั้งอีหยังแหน่ หลายอย่าง มื้อนี้หาแนวทางฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเฮาทั้งหลาย เห็นบ่น้อ หมู่บ้านมัน พระเจ้าพากันมาเอาเลขฮานอยบ่ พากันได้อยู่เด้ล่ะ เด้อแม่เด้อ เอาเลขฮานอยไปฝากลูกฝากหลาน ปู่นาคมาช่วงนี้มันคือจังเคยบ่ถืกจักเทื่อแท้เลขฮานอยนี่ เลขลาวพัฒนาหมู่เนี่ย เอาเห็นแล้วพี่น้อง เห็นคือปู่นาคบ่ แล้วปู่นาคสิเฮ็ดให้เห็นหน่อยเด้อ ปู่นาคเห็น 53 กับ 57 เด้อพี่น้องเด้อ 53 กับ 57 พี่น้อง 53 กับ 57 ให้ไปเป็นแนวทางฮานอยมื้อนี้ครับ งวดประจำวันอาทิตย์ที่ 4 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 เนาะพี่น้องเนาะ 57 53 พี่น้อง เอาเฮงๆ มันๆ ไปนำกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องของเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮาเฮงๆ มันๆ ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ